สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผม จะมา นำเสนอ เหรียญ ของหลวงปู่ขาว อนาลโย วัดถ้ำกลองเพลนะครับ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ จะเป็นเหรียญรุ่น บช.จุดพสองนะครับ สร้างโดยกองบัญชาการ กองทัพภาคที่สองนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ จัดว่ามีประสบการณ์ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ของหลวงปู่ขาวนะครับ เพราะว่าแจกจ่ายไปให้กับทหาร ถ้าแจกจ่ายให้ ประชาชนทั่วไปประสบการณ์คงไม่เยอะนะครับ หรือเรียกอีกรุ่นหนึ่งว่าเป็นรุ่น คอมมิวนิสต์นะครับ เหรียญหลวงปู่ขาวรุ่นนี้นะครับ เป็น เหรียญ เนื้ออะไหล่ทองนะครับ พิมพ์ถือว่า จัดว่าสวยนะครับ เป็นเส้นสวยแล้วจะ จะมีโค้ดนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะมีมีตอกโค้ดนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับมาดูดูด้านหลังดูของของเหรียญนะครับ ครับด้านหลังถือว่าสวยมากนะครับ แกะพิมพ์ได้สวยมาก ครับเหรียญรุ่นนี้ก็พบเจอเก๊เยอะนะครับ วิธีการดูเก๊นะครับ ดูเก๊ เราจะเอ่อ จะดูจะมีเส้น เส้นตรงพานขีดเขาเรียกว่าพานขีด ถ้าเป็นเก๊เนี่ย จะไม่มีขีดตรงนี้ครับ ขีดตรงพาน และตัวอักษรจะหนาจะหนาจะไม่คม คมเหมือน เหรียญแท้นะครับ อ่าก็จะบอกพศการสร้างที่ชัดเจนนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ หลวงปู่ขาวอนาลโย จังหวัดอุดรธานีนะครับ อ่าปัจจุบันคือจังหวัดหนองบัวลำพูครับ พอตอนสร้างเหรียญ ยังเป็นขึ้นจังหวัดอุดรธานีครับ หนองบัวลำพูก็ แยกจังหวัดมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ ภาพรวมของเหรียญนี้ก็ สวยมากเลยครับ อยู่ที่ผมเนี่ยก็มี มีสองเนื้อครับ มีเนื้อทองแดงและเนื้ออะไหล่ทองนะครับ เนื้ออะไหล่ทองนี้ถือว่าเหรียญนี้ถือว่าเก่าเก็บเลยครับ สวยงามมาก เหมาะสำหรับเลี่ยมแล้วขึ้นคอได้เลยครับ เหรียญรุ่นนี้ก็สามารถหาเช่าได้นะครับ ราคายังไม่แพงครับตอนนี้ ครับผม ข้างๆก็พิมพ์ตัด ครับผม ถือว่าสวยนะครับ จมูกโด่งนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานเลยครับ ครับ สำหรับวันนี้ผมก็มาแนะนำเหรียญอีกรุ่นนะครับ ของหลวงปู่ขาว รุ่นคอมมิวนิสต์ เดี๋ยววันหลังผมก็จะเอาเหรียญรุ่นอื่นของหลวงปู่ขาว มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ครับ สวัสดีครับ